When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
หลักในการแก้โจทย์ปัญหาค่าสูงสุดและก็ค่าต่ำสุดขั้นที่ 1ให้ทำความเข้าใจกับปัญหา เพื่อจะให้ทราบว่าเขาต้องการหาค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุดอะไร เราก็กำหนดให้เป็น y หรือว่าค่าอื่นตามความเหมาะสม ขั้นที่ 2สมมุติให้ y เป็นตัวแปรที่มีการเปลี่ยนแปลงของปัญหา โดยค่าของ y จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับค่าของ x อันนี้กรณีที่เราสมมุติ y เป็นตัวที่เราต้องการทราบนะคะ ก็ y ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของฟังก์ชัน x นะคะ ขั้นที่ 3 เมื่อได้ค่า y ในรูปฟังก์ชัน x แล้ว เราก็จะเขียน y ในรูปตัวแปร x เสร็จแล้วนะคะ ก็หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน หรือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่า y ที่ต้องการจะหาค่าสูงสุด หรือค่าต่ำสุดที่เทียบกับตัวแปร x ขั้นที่ 5 หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ แล้วก็หาค่าวิกฤต โดยการให้ค่าที่ดิฟได้นั้นเป็น0แก้สมการหาค่า x นำค่าวิกฤตที่ได้ไปตรวจสอบว่าค่า y มีค่าสูงสุดหรือว่ามีค่าต่ำสุดหรือเปล่านะคะ ขั้นที่ 7 นำค่า x ที่ได้ไปแทนค่า เพื่อจะหาค่า y ซึ่งเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดตามที่ต้องการ วันนี้จะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ เริ่มต้นที่ข้อที่6 แบบฝึกหัดที่ 2.8 ขอหน้า 145 วันนี้จะทำข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 11 14 6 7 8 9 11 14 6 ข้อค่ะ 6 7 8 9 11 และ 14 6 ข้อนะคะ มาดูเริ่มต้นที่ข้อ 6 ในการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี หาอุณหภูมิได้จากสมการ C เท่ากับ 10 บวก 4t ลบ 0.2t ยกกำลัง 2 เมื่อ C เป็นอุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส และ T เป็นเวลา มีหน่วยเป็นวินาที คำถามก็คือ เมื่อใดอุณหภูมิขึ้นสูงสุด และขึ้นสูงสุด อุณหภูมิสูงสุดนั้นเป็นกี่องศานะคะ ตามขั้นตอนการหา ค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุด ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 อันนี้โจทย์ให้หมดแล้วนะคะ 3 ขั้นแรกก็คือการเขียนสมการ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขียนสมการมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มต้นที่ขั้นที่ 4 ก็คือดิฟเลยนะคะ หาอัตราการเปลี่ยนแปลง ก็คือดิฟ c ดิฟ 10 บวก 4t ลบ 0.2t กำลัง 2 ดิฟ 10 บวก 4t ลบ 0.4t กำลัง 2 ดิฟตัวนี้นะคะ ดิฟ 10 ได้เท่าไหร่คะ ดิฟ 10 ได้ 0 ดิฟ 4t ได้ 4 ดิฟ 0.2t กำลัง 2 ได้ 0.4t นะคะ เอาค่าที่ดิฟได้ไปเท่ากับ 0 เพื่อหาค่าวิกฤตนะคะ ข้อนี้ง่ายเพราะว่าโจทย์บอกสมการมาให้แล้วเราก็ดิฟเลย ดิฟแก้สมการหาค่าวิกฤต ได้ ดิฟได้ 4 ลบ 0.4t เอาค่าที่ดิฟเป็น 0 แก้สมการหาค่า t ค่ะ แก้สมการหาค่า t นะคะ ไม่เอาค่ะ ดิฟได้ t เท่ากับดิฟแล้วใกล้ค่าวิกฤตค่า t เป็น 10 ใช่ไหมคะ 10 เกิดจากลบ 4ค่ะนี่ลบ 0.4 นะคะ แสดงว่า อุณหภูมิเวลาเท่าไหร่คะเมื่อเวลา 10 วินาที อยากจะรู้อุณหภูมิเท่าไหร่ แทน t ได้ 10 ในสมการ สมการก็ 10 บวก 4 คูณ 10 ลบ 0.4 คูณ 10 กำลัง 2 ได้ 30 แสดงว่าอุณหภูมิสูงสุดเมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที อุณหภูมิสูงสุด 30 องศาเซลเซียส ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 แผ่นโลหะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง20 เซนติเมตร ยาว 24 นะคะ ตัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง 4 มุม ให้ด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว x เซนติเมตร แล้วพับตามรอยเพื่อเชื่อมทำกล่องฝาเปิด x มีค่าเท่าไรกล่องจึงจะมีปริมาตรมากที่สุด อันนี้นักเรียนอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดูนะคะเล่าโจทย์ไปก่อน ถ้าใครมี หนังสือนะคะหน้า 145 จะมีรูปประกอบ ไม่มีดู เดี๋ยวครูจะมีรูปให้ดูค่ะ ใจเย็น นักเรียนนึกถึงนักเรียนเคยเห็นถาดขนม มะแกงไหม เคย มันจะต้องมาจากสี่เหลี่ยมแบนๆแล้วก็ตัดมุมออกแล้วก็พับขึ้น ก็เป็นถาดนะนึกภาพออกว่าอันนี้เลย นึกไม่ออก ไม่เคยกินขนมมะแกงนะสิ ขนมชั้นนะ ที่ใส่ถาด ขนมบ้าบิ่นที่ใส่ถาดนะ อร่อยใช่ไหม มันจะเป็นแผ่นแบนๆแล้วก็ตัดมุมออกแล้วก็พับ ก็จะเป็นกล่องฝาเปิด เอาไปดูรูปนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้รูปข้างนอก พอตัดมุม เห็นไหมคะมุม เราจะตัดมุมตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็พับตามรอยประนี้ แล้วก็เป็นกล่องตั้งขึ้นมา นึกภาพออกใช่ไหมคะ ออกนะไม่มีฝาปิด ก็กล่องฝาเปิดไงคะ ไม่มีฝาปิดใช่ เขา <laughs> บอกแล้วกล่องฝาปิด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโจทย์ถามว่า x จะมีค่าเท่าไหร่ จึงจะทำให้ปริมาตรมากที่สุด ปริมาตรก็เกิดจาก กว้างคูณยาวคูณสูง กล่องอันนี้โดนตัดไปแล้ว เหลือกว้างเท่าไหร่คะ จากเดิมกว้าง 20 ตัดตรงนี้ไป x ตัดตรงนี้ไป x เหลือกว้างเท่าไหร่คะ 20 ลบกี่ x 2x ทำนองในการยาว 24 ตัดมุมไปมุมละ x ก็ต้องเหลือ 24 ลบ 2x แล้วสูงแล้วคะ สูงก็คือพับตั้งขึ้นมาสูงอะไรคะ สูง x ถูกไหมคะ กว้าง 20 ลบ 2x 2 มุมนี้ ยาวก็ต้อง 24 ลบ ด้านนี้กับด้านนี้ด้านละ x ยาว 24 ลบ 2x สูงก็ x เป็นปริมาตรของกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขั้นที่ 1 เราจะเขียนสมการ ปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง ใช่ไหมคะ เห็นกล่องแล้วนะคะ กว้างก็คือ20ลบ 2x ยาว24ลบ 2x แล้วก็สูงก็ x นะคะ
จะคูณยังไง
จะคูณยังไงดูปริมาตรค่ะเริ่มต้นนะคะ ให้ v ก็คือปริมาตรของกล่องนะคะดูสไลด์ค่ะ ขอสไลด์ค่ะ
สไลด์
ให้ v ปริมาตรของกล่องปริมาตรสูตรบอกว่ากว้างคูณยาวคูณสูง นะคะ กว้างเท่าไหร่คะกว้าง20ลบ 2x ยาว24ลบ 2x สูง x ก็เอาคูณเลยค่ะ20ลบ 2x คูณ24ลบ 2x แล้วก็คูณอีก x หนึ่งคูณง่ายจะตาย
หน้าคูณหน้า
คูณแล้วต้องได้ปริมาตรต้องได้ x กำลัง3อยู่แล้วจริงไหมคะ20คูณ24ได้
480
480คูณ x ก็เป็น 480x ไงคะ ตัวหน้าได้แล้ว พจน์กลาง24คูณ2บวกกับ20คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ
20อะไร
48กับ40ใช่ไหม ก็เป็นลบ 88 x คูณอีก x นึงก็เป็นลบ 88 x กำลัง2ตัวหลัง 2x คูณ 2x ได้ 4x กำลัง2คูณอีก x นึงก็เป็น 4x กำลัง3เพราะฉะนั้นมันคือ 480x ลบ 88x กำลัง2บวก 4x กำลัง
ดิฟเหรอ
3ขั้นต่อไปดิฟเลยค่ะ
ได้
ตามหลักการดิฟและให้ค่าดิฟเป็น0ด้วยค่ะ
x ก็เป็น2มันจะได้0
ดิฟและให้ค่าดิฟเป็น0แก้สมการหาค่า x
x เป็นอะไรนะจำไม่ได้
ดิฟได้480ลบอะไรคะ
180
82 88คูณ2ได้ 176x แล้วก็ดิฟ 4x กำลัง3ได้
บวก3 42x กำลัง
12x กำลัง2เอา4หารทั้งสองข้างของสมการเพื่อเลขน้อยลงนิดหนึ่งเวลาแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ
ลบ
อะไร240อ่ะแม่4ไปเลยก็ได้ แม่4เลยก็ได้ค่ะ
120
ค่ะ
ลบ30
แยกตัวประกอบ ข้อนี้รู้สึกจะแยกตัวประกอบไม่ได้ ถ้าแยกไม่ได้มันต้องใช้มันคือมันแยกแล้วมันไม่มีจำนวนเต็มที่เป็นคำตอบไงคะ มันต้องเป็นทศนิยมมันแยกตัวประกอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรจำสูตรได้ไหม ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0หาค่า x จาก อะไรนะสูตร ลบ b ลืม
อะไรครับ
นึกออกไหม พูดอย่างนี้ยังอะไรเลย อะไรอวร a x กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0แยกตัวประกอบแล้วไงต่อค่า x ที่ใช้รู้เนี่ยใช้ ที่แยกไม่ได้ใช้ลบ b ก่อนลบ b อ๋อบวกลบ square root b กำลังสองมั้ง ลบ 4ac ส่วน 2a เห็นไหม เห็นไหมจำได้แล้วเหรอ จำได้แล้วข้อนี้มันอะไรอะโจทย์มาอะไรคะ3ที่เราลบแล้ว 3x กำลังสองแล้วไงคะ ลบ 44x
บวก120ครับ
บวก120เท่ากับ0
ก็ได้44
เพราะฉะนั้น x ก็คือ ลบด้วยลบ44ใช่ไหมคะ บวกลบ b กำลังสอง ลบ44กำลังสอง ลบ4คูณ a a ก็คือ3 c ก็คือ120ส่วน2คูณ3นี่แหละ มันจะได้ค่า x มา2ค่าถูกไหมคะ x กำลังสองต้องมี x 2ค่าอยู่แล้ว ดูสไลด์นะคะ จะมี2ค่าก็คือ 3.621 กับ 11.04 ค่าประมาณค่ะ ให้ทำการบ้านมาแล้วคิดมาก่อนแล้ว นักเรียนคิดซิว่าค่า x ค่าไหนที่เราจะใช้ แล้วจะให้ปริมาตรมากที่สุดระหว่างตัดมุมไป3เซนกว่าๆกับตัดมุม11กว่าๆแผ่นโลหะเมื่อกี้นี่กว้างแค่เท่าไหร่คะ กว้าง20จะตัดมุมไปสัก11ตัดได้ไหม <laughs> ไม่ได้ตัดมุมได้ไงกว้างแค่20ตัดมุมต้อง11กว่าๆเพราะฉะนั้นจะปริมาตรมากที่สุดต้องตัดมุมแค่ประมาณ 3.621 นะคะ ประมาณ 3.6 แล้วจะได้ปริมาตรมากที่สุด
ประมาณ6ครึ่งเป็นประมาณ4
เกินไป 3.7 ก็พอ 3.6 7 ไม่ถึง บังเอิญว่าข้อนี้แยกตัวประกอบไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ข้อง่ายๆยังมีให้ท้าทาย ครูใส่ทศนิยมผิด
มีสองคำตอบ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ผิดค่ะ 3.621 กับ 11.04 แต่ว่าเราเลือกใช้ 3.621 11 เราไม่ใช้ คือเวลาแก้สมการมาได้2ค่า แต่เราคงไม่ใช้ 11 เพราะว่ามันกว้างแค่ 20 ถูกไหมคะ ขอบคุณค่ะที่ท้วง จะได้รู้ว่าเข้าใจผิดนะคะ
ไม่ได้เรียนนะเนี่ย เหมือนกันเลย
จาก x เท่ากับ 3.621 กับ 11.04 ดังนั้นเราเลือก x เท่ากับ 3.621 ไงคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัดมุมประมาณ 3.621 เซนติเมตรค่ะ จ้องดีๆนะคะได้ 3.621 แล้วจะได้ปริมาตรมากที่สุด
ก็เอาอะไรมาวัด